สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยห้องเรียนออนแอร์วิชาคณิตศาสตร์ ผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์จะมาเป็นวิทยากรในวันนี้นะครับ วันนี้จะเป็นคณิตศาสตร์ประยุกต์2นะครับซึ่งก็จะเป็นหัวข้อของฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับก็เป็นหัวข้อหนึ่งนะครับในคณิตศาสตร์ประยุกต์2นะครับ ลองมาดูตัวอย่างข้อสอบนะครับในปี 2566 นะครับรอบเดือนมีนาคมนะครับ ซึ่งโจทย์ก็บอกว่ากำหนดให้ f นะครับเป็นฟังก์ชันเชิงเส้น นะครับถ้า f ที่ 0 เท่ากับ 3 และ f ที่ 2 เท่ากับ 5 แล้ว f ที่ 6 เท่ากับเท่าใดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โจทย์นะครับ ของคณิตประยุกต์2นะครับเดี๋ยวเราลองมาทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ แต่ก่อนที่จะทำโจทย์ข้อนี้นะครับผมก็ทบทวนนะครับคำว่าฟังก์ชันเชิงเส้นก่อนนะครับว่า ความหมายของมันคืออะไรครับ ฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับแต่ก่อนที่จะพูดถึงฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับ เราก็มาดูก่อนว่า นิยามของฟังก์ชันนั้นนะครับคืออะไรนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราวาดรูปคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมเขียนสัญลักษณ์ก่อนละกันนะครับ ก็คือ ฟังก์ชันเนี่ยนะครับมันต้องมีส่วนประกอบนะครับก็คือมี โดเมนนะครับทีนี้ฟังก์ชันก็คือการส่งนะครับการส่ง รูปแบบการส่งนะครับจากเซตเซตหนึ่งไปอีกเซตหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ฟังก์ชันเราก็เรียกว่า f นะครับที่ส่งจาก เซต A นะครับไปยังเซต B ครับเซต A ไปยังเซต B นะครับนะก็คือเป็นฟังก์ชันจาก A ไปยัง B นะครับอันนี้ก็มองเป็นเซต A นะครับ แล้วก็มองเป็นเซต B นะครับ แล้วก็ส่งจากเซต A ไปเซต B ก็คือเรามี สมาชิกในเซต A นะครับแล้วก็ถูกส่งไปยังสมาชิกในเซต B อีกตัวหนึ่ง นะครับสมาชิกในเซต A นะครับถูกส่งไปยังสมาชิกในเซต B นะครับแล้วก็เซต A นั้นนะครับเราจะเรียกเซต A ว่าเซต A นั้นเป็นโดเมน เซต A เป็นโดเมน นะครับนะ ตัวโดเมนนั้นก็คือตัวที่ ถ้าเกิดเรามีฟังก์ชันบนโดเมนนะครับโดเมนก็คือตัวที่ถูกส่งไปนะอย่างอีกเซตหนึ่งแล้วก็ ถ้าเรามีฟังก์ชันเนี่ยนะครับตัวโดเมนเนี่ยเราต้องบอกด้วยว่ามันส่งไปที่ไหนแล้วก็บอกทุกๆตัวนะครับก็คือทุกๆสมาชิกใน A นะต้องถูกส่งไปยังสมาชิกตัวหนึ่งใน B นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผม เขียนภาพคร่าวๆนะครับก็คือมันเป็นการส่งนะครับนะผมก็อาจจะส่งทุกๆตัวเลยนะส่งไปยังเซต B แต่ว่ามันอาจจะถูกส่งไปไม่หมดใช่ไหมมันก็ถูกส่งไปยังส่วนหนึ่งของ B นะครับถูกไปส่งไปยังส่วนหนึ่งของ B นะครับนะ B นั้นนะครับอาจจะเรียกว่า codomain ก็ได้นะครับนะหรือว่าเป็นเซตที่ปกคลุมนะครับการส่งนะครับของฟังก์ชัน f นะครับนะเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า range ของ f นะครับ range ของ f ก็คือค่าจุดใน B นะครับที่ถูกสมาชิกใน A ส่งมานะครับแล้วก็รวมจุดใน B ทั้งหมดออกมานะแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ว่า range ของฟังก์ชัน f นะครับซึ่ง range ของฟังก์ชัน f ก็เป็น subset ของเซต B นั่นเองนะครับการเป็นฟังก์ชันนั้นเราไม่อนุญาตให้ส่ง A ไปยังจุดมากกว่า 1 จุดนะครับเราไม่ใช่ว่ากดปุ่ม A ปุ๊บนะครับไปกดปุ่มทำอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพร้อมกันนะครับไม่ได้นะครับฟังก์ชันก็คือกดปุ่ม A นะครับต้องบอกได้ว่ามันทำอะไรนะมันส่งไปยังจุด B จุดไหนนะแล้วก็ส่งไปที่จุดจุดเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีทางที่จุด A จะถูกส่งไปยัง 2 จุดนะแต่ว่าอาจจะมีจุด A 2 จุดที่ต่างกันนะครับส่งไปยังจุด B จุดเดียวกันก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นสิ่งที่เรียกฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันก็เลยมีองค์ประกอบนะครับมีตัวฟังก์ชันนะครับมีโดเมนนะครับแล้วก็มี range นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับฟังก์ชันเชิงเส้นนั้นนะครับมีนิยามนะครับที่เราสามารถนิยามได้นะครับหลายจะว่าหลายแบบก็ไม่เชิงนะครับก็คือจริงๆแล้วฟังก์ชันมันขึ้นกับโดเมนนะครับนะบางครั้งเราจำกัดโดเมนนะครับแล้วรูปร่างของฟังก์ชันมันเป็นฟังก์ชันที่เราบอกว่าประเภทมันควรจะเป็นประเภทนั้นนะครับเราก็อาจจะเรียกฟังก์ชันนี้ว่าเป็นฟังก์ชันประเภทนั้นก็ได้นะครับแต่โดเมนอาจจะเล็กลงก็ได้นะครับนะหรือใหญ่กว่าก็ได้นะครับก็แล้วแต่มันไม่ได้มีนิยามตายตัวนะครับทั่วไปนะครับเกี่ยวกับประเภทของฟังก์ชันนะครับนะอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติผมจะนิยามฟังก์ชันเชิงเส้นนะผมอาจจะบอกว่าฟังก์ชันเชิงเส้นของผมนั้นเป็นฟังก์ชันที่ส่งจาก R จำนวนจริง R นะครับไปยังจำนวนจริง R ก็ได้นะครับโดยที่รูปทั่วไปของมันนะครับ fx นะครับจะอยู่รูปของ ax บวก b นะครับโดยที่ a กับ b นั้นเป็นจำนวนจริงนะครับ a กับ b นั้นเป็นจำนวนจริง ซึ่งก็น่าจะเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วเราก็รู้สมบัติของมันนะครับทุกอย่างเลยนะเพราะว่าเนื่องจากเป็นฟังก์ชันที่ดีกรีของ x เป็น1นะครับมีค่าคงตัว อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับบางครั้งเราอาจจะโดเมนมันอาจจะจำกัดอยู่ที่ช่วงเปิดก็ได้นะครับ มันจะไม่ใช่เส้นตรงยาวๆอย่างนี้นะครับเราจะเส้นตรงโดเมนเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเราก็อาจจะมันเรียกมันว่าฟังก์ชันเชิงเส้นก็ได้ นะครับนะก็ขึ้นอยู่กับโดเมนเพราะเป็นลักษณะนี้ก็จะเป็นส่วนของเส้นตรงนะครับ เพราะฉะนั้น ฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับถ้านิยามในรูปของสูตรนะครับของฟังก์ชันนะครับก็นิยามในรูปของ f(x) นะครับเท่ากับ ax บวก b นะครับ for some a กับ b นะครับ แล้วก็มี x เป็นตัววิ่งนะครับเป็นตัวแปรนั่นเองเช่น f(x) เท่ากับ x นะครับ f(x) เท่ากับ 2x เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากลับมาดูโจทย์นะครับคือ การที่เราเรียกว่ามันเป็นฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับเวลาเราพอตกราฟของมันนะครับมันมีกราฟของมันนั้นมีรูปร่างเป็นเส้นตรงนะครับก่อนที่เราจะพูดถึง สมบัตินะครับทางเรขาคณิตนะครับของฟังก์ชันเส้นตรงนะครับเรา ลองมาทำโจทย์นะครับโจทย์ข้อนี้ก่อนนะครับมีนาปี 66 นะครับ ก็คือเขาบอกว่ากำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับ นี่ผมพูดฟังก์ชันเส้นตรงหรือว่าฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับก็ได้นะครับเป็นฟังก์ชันเส้นตรงฟังก์ชันเชิงเส้น ฟังก์ชัน นะครับเส้นตรง นะหรือฟังก์ชันเชิงเส้น นะครับนะก็คือส่วนที่เราเรียกนะครับฟังก์ชันที่อยู่รูปแบบของ f(x) เท่ากับ ax บวก b นะครับภาษาอังกฤษก็คือ linear function นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์บอกว่า f เป็นฟังก์ชันเชิงเส้น f 0เท่ากับ3นะครับ f 2เท่ากับ5 f 6เท่ากับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ยากใช่ไหมครับนะมันเป็นฟังก์ชันเชิงเส้นเพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่ามันสามารถเขียนในรูปของ ax บวกกับ b ได้ครับฟังก์ชันเชิงเส้นกำลังของ x เป็น1นะครับแล้วก็ มีสัมประสิทธิ์หน้า x นะครับแล้วก็มี บวกค่าคงตัวเข้าไป นะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือเราไม่รู้ค่า a ค่า b นะครับนะเราก็แทนค่าเข้าไป ก็ f 0เท่ากับ3แทน x เป็น0นะครับได้3นะครับแล้วก็แทน x เป็น0นะครับก็ได้ b ออกมาเป็น3นะครับเพราะว่า a คูณ0ก็ได้0นะครับมัน b เป็น3นะครับแล้วก็มี f 2เท่ากับ5แล้วก็แทน x เป็น2นะครับก็กลายเป็น5นะครับเท่ากับ f ที่2นะครับแทน x เป็น2กลายเป็น 2a บวก b นะแต่ b เรารู้แล้วว่ามันเป็น3นะครับก็ใส่3เข้าไปเลย นะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 2a เท่ากับ5ลบ3ก็เหลือ2นะครับ a ก็เป็น1พอ a เป็น1แล้วก็รู้ว่า b เป็น3นะครับเพราะฉะนั้น f(x) เราก็ได้แล้วนะครับว่ามันเป็น a เป็น1นะครับกลายเป็น x นะครับ b เป็น3ก็บวก3นะเพราะฉะนั้นนะครับ f ที่6นะครับก็จะเท่ากับ6บวก3ก็คือ9นั่นเองนะเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น9นั่นเองครับก็จะไม่ยากนะครับ ก็จะไม่ยากครับก็ฟังก์ชันเชิงเส้นก็ ถ้าโจทย์ออกมาในลักษณะนี้นะครับเราก็บอกเลยว่ามันเขียนในรูปของ ax บวก b นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวที่ไม่รู้2ตัวนะครับก็คือค่า a สัมประสิทธิ์ของ x นะครับแล้วก็ค่า b นั่นเองครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับนะต่อไปนะครับเราลองมาดูสมบัติของฟังก์ชันเชิงเส้นกันบ้างนะครับว่ามีสมบัติอะไรครับนะซึ่งปกติแล้วนะครับนะเราสามารถวาดกราฟของฟังก์ชันได้ครับกราฟของฟังก์ชันนะครับกราฟของฟังก์ชันนะก็คือถ้าเกิดเรามีฟังก์ชัน f(x) โดเมนสมมุติเป็น r แล้วกันนะครับส่งไป r นะครับเราก็ค่า f(x) นะครับก็คือค่า range นะครับก็อยู่ใน r ส่วนใหญ่เราก็จะเรียกมันว่า y เท่ากับ f ที่ x ครับนะแล้วเราก็วาดแกนให้มันนะครับค่า x แกน x นะครับแล้วก็แกน y นะครับซึ่งแกน y ก็คือ f(x) เสร็จแล้วเราก็พอตกราฟนะครับพอตกราฟถ้าเราพอตกราฟของปรากฏว่าถ้าเราพอตกราฟของฟังก์ชันเส้นตรงนะครับฟังก์ชันเส้นตรงก็คือ f(x) เท่ากับ ax บวก b นะครับคำถามก็คือค่า a มันคืออะไรค่า b มันคืออะไรนะครับนะถ้าเราไปพอตนะครับเราก็ไปพอตเป็นเส้นตรงครับอันนี้ก็คือเส้นตรง y เท่ากับ ax บวก b อันนี้ก็เป็นกราฟนะครับพอตเป็นกราฟแกน x นะครับเป็นค่าของโดเมนนะครับแกน y เป็นค่าของ range นะครับก็ได้สมการ y เท่ากับ ax ทีนี้เราก็เอามาพอตกราฟถ้าเราพอตกราฟนะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือครับนะมันก็จะเป็นสมมติผมพอตกราฟ y เท่ากับ ax บวก b นะครับก็คือถ้าเกิด x เป็น0นะครับ y ก็เท่ากับ b ถ้า x เป็น0 y เท่ากับ b 0b นะครับเพราะฉะนั้นค่า b นะครับค่า b ตรงนี้นะครับหรือว่าจุด0 x เป็น0 y เป็น b นะครับก็คือเป็นจุดบนแกน y นะครับที่เส้นตรงเส้นนี้ไปตัดนะครับหรือว่าเราจะเรียกค่า b นะครับว่าเป็น ระยะ ตัดแกน y ก็ได้นะครับระยะของแกนระยะตัดแกน y แต่ระยะมันเป็นบวกนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องใส่ เครื่องหมายค่าสมบูรณ์อะไรบางอย่างนะครับที่จะเป็นระยะนะครับ ก็แล้วแต่นิยามอีกนะครับแล้วก็ค่า a นะครับค่า a คืออะไร นะครับค่า a นะครับนะก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าความชัน นะครับความชัน นะทีนี้ทำไมเราถึงเรียกค่า a ว่าความชันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูเส้นตรง y เท่ากับ x ธรรมดานะครับเส้นตรง y เท่ากับ x ก็ผ่านจุด00นะครับ x เป็น0 y เป็น0ก็ เป็นเส้นตรงในลักษณะนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิด y เป็น 2x นะครับค่า x เป็น 1 y เป็น 1 จากเดิม ทีนี้ x เป็น 1 y เป็น 2 แล้วนะครับ เส้นตรงที่ได้นะครับจากเส้นตรง y เท่ากับ x เส้นตรง y เท่ากับ 2x นะครับเห็นไหมว่า มันมีความชันมากขึ้นนะครับถ้าเกิดสมมติเรามีคนเดินอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วเราจะเดินขึ้นนะครับ แน่นอนถ้าเกิดมันชันธรรมดา เอียงไม่มากนะครับมันก็เดินไม่ยากนะครับ แต่ถ้ามันชันมากๆนะครับ มันก็เดินยากนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น สัมประสิทธิ์ข้างหน้านะครับ y เท่ากับ ax บวก b นะครับค่า a นะครับยิ่งมากนะครับเป็นบวกยิ่งมาก ความชันก็จะมีค่ามากนะครับความชันของเส้นตรงถ้าสมมุติผมเดินบนเส้นตรงนะครับ เส้นตรงก็ยิ่งชันมากนะครับเพราะฉะนั้นค่า a ค่านี้นะครับเขาก็เลยเรียกมันว่าความชันนั่นเอง นะครับความชันนั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดเราลองดูดีๆนะครับลองดูดีๆ นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าความชันมันชันมากขึ้นมากขึ้น จนกลายเป็นเส้นตรงในแนวดิ่งแบบนี้เลย นะครับเส้นตรงในแนวดิ่งแบบนี้ก็จะกลายเป็น y จากเดิมนะครับที่มันเป็น y เท่ากับ ax บวก b นะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้า a มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ไปเรื่อยๆนะครับ a มากขึ้นมากขึ้นมันก็ยิ่ง ชันมากขึ้น นะครับชันมากขึ้น นะครับนะจนกระทั่งนะครับนะจนกระทั่งถ้ามันกลายเป็น เส้นตรงเลยล่ะนะครับมันกลายเป็นเส้นตรง นะครับกลายเป็น เส้นตรงในแนวดิ่งนะครับก็คือ a เข้าใกล้ infinity เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ครับ a เข้าใกล้ infinity จะเกิดอะไรขึ้น ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็แน่นอนค่า y นะครับ ยิ่ง a มากขึ้น นะครับนะผมดูเฉพาะค่า x ที่เป็นบวกนะครับ ค่า x ที่เป็นบวกนะมันก็จะมีค่ามากขึ้น นะครับมากขึ้นตามค่า a นะครับค่า x ที่เป็นบวก นะครับ a มากขึ้นก็ชันขึ้นไปอีก นะครับชันขึ้นไปอีก นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็จะเหลือกลายเป็นเส้นตรงเส้นนี้ ในแนวดิ่งนะครับ ถ้าเส้นตรงในเส้นนี้นะครับ ในแนวดิ่งนะครับนะเดี๋ยวผมดู เอายังไม่พิจารณาค่า b นะครับอันนี้คือเอาค่า ax ก่อนนะครับก็จะเป็นเส้นตรงในแนวดิ่งนะครับนะซึ่งเส้นตรงแนวดิ่งนี้ก็กลายเป็นแกน y นะครับ พอเป็นกลายเป็นแกน y นะครับก็คือค่า x นั้นเป็น0เท่านั้นนะครับค่า x เป็น0เท่านั้น ค่า y จะเป็นอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น a เข้าใกล้ infinity นะครับจะ สมการนี้นะครับก็จะยุบเหลือ นะครับ x เป็น0นะครับ x เป็น0เท่านั้น y เป็นอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่านะครับความชันมันพุ่งเข้าสู่ infinity นะครับมันจะกลายเป็นเส้นตรงในแนวดิ่ง พอมัน มุดมาอยู่ทางนี้นะครับหมายถึงว่ามันเอียงมาอยู่ทางนี้ นะครับเอียงมาอยู่นี้แต่ว่าความชันก็ยังมากอยู่นะครับแต่ว่า ความชันมาก ในเชิงที่ว่ามันอยู่อีกข้างหนึ่งนะครับนะความชันฝั่งนี้ก็จะติดลบนะครับก็คือค่า a นั้นเป็นลบ นะแต่ว่า นะค่า a นั้นเป็นลบมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดค่า a นั้นเป็น0เห็นว่าค่า a เป็น0ก็เป็น y เป็น0นะครับก็จะเป็นพื้นใน แนวราบนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดสมมุติว่าเราพิจารณา ความชันของเส้นตรง ที่ผ่านจุด00แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเรามี แกน x กับแกน y นะครับแล้วก็มี เส้นตรง นะครับถ้าเส้นมันนอนอยู่แบบนี้นะครับความชันก็เป็น0นะมันก็ค่อยขึ้นมาก็เริ่มความชันเริ่มเป็นบวกแล้วนะครับ เริ่มเป็นบวกนะครับแล้วก็มากขึ้นนะครับมากขึ้น มากขึ้นนะครับมากขึ้น มากขึ้นนะครับจนเข้าใกล้ infinity เลย นะครับ ในขณะที่พอมัน อยู่ทางด้านนี้ นะครับเริ่มมาจากฝั่งนี้ก็ได้นะครับเริ่มมาจากฝั่งนี้ทิศทางไปฝั่งนี้ ค่าความชันมันก็จะติดลบ นะมันควรจะติดลบนะครับมันชันไปคนละทิศทางหนึ่งแล้วก็ลบมากขึ้นลบมากขึ้น ลบมากขึ้นนะครับจนเข้าไปสู่ลบ infinity นะครับ เพราะฉะนั้นความชันนะครับนะ y เท่ากับ ax บวก b เมื่อสักครู่นี้ก็แน่นอนค่า a นะครับอยู่ระหว่าง infinity แล้วก็มากกว่าลบ infinity นะครับนะมันก็จะครอบคลุมอาณาบริเวณนะครับเส้นตรง ที่มีความชัน ชันไปทางนี้ชันมากขึ้นชันมากขึ้น นะครับแล้วก็ติดลบนะความชันติดลบติดลบมากขึ้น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  ติดลบมากขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดเรารวม infinity เข้าไปด้วยนะครับนะเราอาจจะบอกว่ามันมาจากมุมนี้นะครับนะถ้าเราลบ infinity ก็ด้วยก็คือมันลบ infinity นะครับที่มาจากมุมนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นภาพทาง เรขาคณิตนะครับของความชัน แล้วก็มีค่า b นะครับค่า b ก็เป็นระยะตัดแกน y นะครับ x เป็น0นะครับค่า b ก็เป็นตัวนี้ขึ้นอยู่กับเส้นตรงนั้น เป็นอะไรนะครับมีระยะตัดแกน y นะครับอันนี้ 0b ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นองค์ประกอบนะครับ ที่ สำคัญนะครับของฟังก์ชันเส้นตรงนะครับ นะแล้วก็จะมีส่วนที่น่าสนใจก็คือ นะถ้าค่า a เป็นบวกนะครับนะ ฟังก์ชันเส้นตรงนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่ม นะครับ ค่า x เพิ่มขึ้นค่า y ก็เพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นลบ นะครับก็จะเป็น ฟังก์ชันลดนะครับ ก็ความชันนั้นก็เป็นสิ่งที่ สำคัญนะครับนะเป็นองค์ประกอบของเส้นตรงนั่นเอง นะทีนี้พอเรารู้จักความชันแล้วนะครับแน่นอน ความชันนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกไปวาดภาพเชิง เรขาคณิตนะครับเราก็ต้องเกิดจากการเอาสูตรนะครับสูตรของ ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ ax บวก b นะครับมา พิจารณานะครับวาดกราฟของมันดูนะครับ ทีนี้คำถามก็คือ ถ้าเรามีเส้นตรงเราจะหาความชันอย่างไร แน่นอนถ้าเกิดเส้นตรงนั้นเราอยู่ในรูปของ ax บวก b นะครับความชันก็คือค่า a ถูกไหมครับ fx เท่ากับ นะครับ ax บวก b ความชันก็คือค่า a นะครับแต่ถ้าเกิดเรารู้แค่จุด2จุดนะครับบน เส้นตรงนะครับจุด2จุดบนเส้นตรง นะครับเราจะหาความชันอย่างไรนะครับเช่นมีจุด AB แน่นอนถ้าเกิดเราเขียนเป็นฟังก์ชันนะครับ เจ้าจุด AB นะครับที่อยู่บนเส้นตรงของเราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันต้องเขียนเป็น A แล้วก็ f ที่ A ถูกไหมครับ ถ้าเกิดเราเขียนเป็นฟังก์ชันนะครับ ก็คือฟังก์ชัน f(x) นะครับอันนี้ก็เป็นจุด C นะครับ D นะครับนะจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นจุด C นะก็ f ที่ C นั่นเอง นะครับ คำถามก็คือ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ เรารู้แค่จุด2จุดนะครับบนฟังก์ชัน นั้นเราจะหาความชันได้อย่างไร นะครับเราจะหาความชันได้อย่างไรก็แน่นอนนะครับความชันก็ สามารถหาได้นะครับนะ ทำพีชคณิตเลยนะครับก็คือพีชคณิต ถ้าเรามีจุด A B C D นะครับ แน่นอนนะครับเราจะหาความชันเราก็ต้องใส่ ค่า x เข้าไปว่า ค่า x ถ้าเรารู้ค่า x เป็น a นะ fx เป็น b นะครับนะเพื่อเราจะหาแก้หาความชัน a กับ b นะแต่ว่าตัวแปรนี้นะครับผมอาจจะ เขียนไม่ค่อยดีนะครับนะผมขอเปลี่ยนใหม่แล้วกัน นะครับก็คือ fx นะครับเขียนในรูปของ ax บวกกับ b นะครับนะตัวนี้ก็จะกลายเป็น จุดสมมติผ่านจุด 2 จุดนะครับ x 1 y 1แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ x 2 y 2นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมจะหา a กับ b นะครับผมก็ยัดค่าเข้าไปนะครับ x ก็เป็น x 1นะครับเรารู้ว่ามันคือ y 1นะครับ นะเพราะ x 1 y 1นั้นอยู่บนเส้นตรงนะครับ นะก็เท่ากับ ax 1นะครับบวก b แล้วก็มันผ่านจุด x 2 y 2นะครับก็กลายเป็น y 2เท่ากับ f ที่ x 2นะครับก็จะกลายเป็น ax 2บวก b เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะหาค่าของ a นะครับซึ่งแทนความชัน นะเราก็จับ2สมการมาลบกันนะครับลบกันก็จะกลายเป็น y 1ลบ y 2นะครับเจ้า b ฝั่งนี้ก็โดนหายไปแล้วตัดหายไปแล้วนะครับ a ก็ดึง a ออกนะครับก็เหลือ x 1ลบ x 2นะครับ เพราะฉะนั้นความชัน a นะครับก็หาได้โดยเอา coordinate ของ y นะครับมาลบกันแล้วก็หารด้วย coordinate ของ x นั่นเอง นะครับก็คือเอา y 1ลบ y 2นะครับ หารด้วย x 1ลบ x 2นั่นเอง นะครับนะก็จะเป็น ความชันนะครับเป็นความชัน ทีนี้พอมันเป็นความชันนะครับมันเป็น เรารู้จุด2จุดนะครับมันแทนความชัน นะครับ ความชันมันก็เลย สามารถที่จะวาดรูปได้ด้วยนะครับวาดรูปได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นนี้ก็คือหลังจากที่ผมแก้ออกมานะครับ หลังจากที่ความชันนั้นที่เรานิยามผ่านภาพทางเรขาคณิตฟังก์ชันเส้นตรงนะครับมันก็ควรจะนิยามเป็นเส้นแบบนี้นะครับนะเป็นฟังก์ชันเชิงเส้น นะครับนะเชิงเส้นก็คือฟังก์ชันเป็นพหุนามดีกรี1ก็ได้นะครับมีค่าของตัว กำลังของ x เป็น1นะครับมีสัมประสิทธิ์หน้า x นะครับก็เป็นฟังก์ชันเชิงเส้นเอามาพลอตเป็นกราฟก็มีรูปร่างเป็นเส้นตรงแล้วก็เรียกว่าเส้นตรงนะครับ นะพอเราดูค่า a เป็นบวกเป็นลบนะครับค่า a ยิ่งมากก็ยิ่งขึ้นไปแบบนี้เราก็เรียก a ว่าความชัน นะครับพอจากนั้นความชันเสร็จนะครับ เรารู้จุด2จุดนะครับนะเราหาความชันได้นะครับก็แทนค่าแก้สมการ นะก็คือความชันก็เอา ผลต่างในแกน y นะครับมาลบผลต่างในแกน x นะครับหรือผมอาจจะเขียนอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับก็คือเขียนเป็นแทนที่จะเป็น y 1ลบ y 2นะครับผมก็เขียนเป็น y 2ลบ y 1ก็ได้นะครับแต่ว่าตัวส่วนก็เปลี่ยนเป็น x 2ลบ x 1แต่ถ้าจากรูปนะครับเราบอกว่า y 2มากกว่า y 1แล้วก็ x 2มากกว่า x 1นะครับไอ้อัตราส่วนตัวเนี้ยนะครับอัตราส่วนตัวนี้มันก็มีที่มาถูกไหมครับถ้าเกิดเราวาดรูปดู นะครับนะถ้าเราวาดรูปดูมันก็จะเป็นสามเหลี่ยม มุมฉากนะครับสามเหลี่ยมมุมฉาก นะไอ้เจ้าระยะนี้นะครับระยะกระจัดในแกน x นะครับก็คือ x 2ลบ x 1ไอ้เจ้าระยะนี้ก็คือ y 2ลบ y 1นะครับ นะนี่ถ้าเกิดเราวาดมุมนี้ว่าเป็นมุมเซตา นะครับ นะเราก็จะได้ว่าข้ามชิดนะครับเราก็เลยได้ว่า tan เซตานั้นนะครับเท่ากับ y 2ลบ y 1นะครับส่วน x 2ลบ x 1นะครับนะหรืออีกในหนึ่งนะครับก็คือ ถ้าเกิดเราดูเส้นตรงที่ผ่านจุด00เลยก็ได้นะครับให้มันอย่างง่ายนะครับนะแล้วก็วาดเส้นตรง เห็นไหมครับ ไอ้เจ้า y 2ลบ y 1ส่วน x 2ลบ x 1ตัวเนี้ยนะครับ ไม่ว่าจุด2จุดนี้นะครับผมจะให้มันอยู่ ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ตาม นะครับเนื่องจากมันเป็นเส้นตรงนะครับค่าของมันก็อัตราส่วนนั้นนะครับมีค่า เท่ากันเสมอนะครับเพราะว่าอันนี้มุมมันเป็นมุมเดียวกัน นะครับอัตราส่วนนั้นก็มันก็คือค่า tangent theta นั่นเอง มันเซตาตัวนี้นะครับก็เลย make sense นะครับว่าทำไมนะว่าพอเส้นตรงมันชันมากขึ้น นะครับไอ้เจ้า a เมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราลองพอตกราฟดูนะครับ a มากขึ้นมันก็ชันมากขึ้นนะครับล้อกับภาพล้อกับสมการตัวนี้นั่นเองนะครับนะล้อกับสมการตัวนี้นั่นเองนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้ออกมานะครับก็คือเราก็จะได้ว่า มุมเซตาตัวนี้นะครับเป็นมุมที่บอกความชันนั่นเองนะครับนะเป็นมุมที่บอกความชันนั่นเองนะเป็นมุมที่ associate นะครับนะลิงก์กับนะครับลิงก์กับความชันของ เส้นตรงนั่นเองนะครับ เป็นสิ่งที่ เราสามารถที่จะเชื่อมโยงนะครับภาพทางเรขาคณิตกับเส้นตรงได้ ทีนี้ก่อนที่จะ หมดเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะมี คำถามนะครับที่จะถามเรานะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรานิยาม ฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับผ่าน หัวข้อของฟังก์ชันนะครับแล้วก็ วาดสูตรของฟังก์ชันออกมานะครับก็คือเขียนสูตรของฟังก์ชันว่ามันเป็น รูปแบบอย่างง่ายนะครับเป็น ฟังก์ชันพหุนามดีกรี1นะครับนะมันเชิงเส้นเนาะมันไม่มีการยกกำลังสอง ไม่มีการยกกำลัง3นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเรา ต้องการจะนิยามนะครับนิยาม ฟังก์ชันเส้นตรงนะครับนะหรือฟังก์ชันเชิงเส้น นะครับหรือว่านิยามเส้นตรงในระนาบ2มิติก็ได้นะครับ นะเราจะนิยามมันยังไง นะถ้าสมมุติว่าผมจะนิยามมันผ่าน เซตนะครับผ่านเขียนในรูปของเซต นะครับเขียนมาในรูปของเซตของคู่อันดับ x y นะครับโดยที่นะครับแน่นอน x y อยู่ใน R นะครับ x y นั้นอยู่ใน R นะครับโดยที่มันต้องมีเงื่อนไขตึ๊ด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 นะครับนะแล้วมันให้ก่อให้เกิดรูปร่างที่มันเป็นเส้นตรงนะครับแน่นอนก็คือเราต้องนิยามเซตนะครับสับเซตของความสัมพันธ์ในจาก R ไป R นะครับหรือว่าสับเซตใน R2 นะครับเราจะนิยามอย่างไรนะครับต้องนิยามอย่างไรนะครับถึงจะเรียกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ก็ได้นะครับเป็นความสัมพันธ์เชิงเส้นนะครับเป็นความสัมพันธ์เชิงเส้นนะครับแน่นอนก็อาจจะต้องเขียนในรูปแบบของสมการมันก็ต้องคล้ายๆกับสมการคล้ายๆกับฟังก์ชันเส้นตรงนะครับที่เรานิยามนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรานิยามรูปร่างทางเรขาคณิตนะครับในระนาบ R2 นะแล้วเราจะเรียกว่ามันเส้นตรงนั้นนะเราจะนิยาม characterize มันนะลักษณะเฉพาะของมันเหมือนเป็น object ตัวเนี้ยนะครับเราจะนิยามมันยังไงนะครับมันถึงจะออกมาเป็นเส้นตรงที่เราต้องการเราจะใช้อะไรมาเป็นตัวนิยามนอกจากอยู่ดีๆเราจะเขียนมันเป็นสมการแบบนี้เลยนะครับคำถามก็คือเอ๊ะเรารู้ได้ไงว่าต้องเขียนเป็นสมการแบบนี้นะครับนะมันมีสมบัติทางเรขาคณิตอะไรไหมนะครับที่สามารถที่จะนิยามนะครับว่าเป็นความสัมพันธ์เชิงเส้นนะครับแล้วท้ายที่สุดแล้วออกมานะครับมันก็ต้องอยู่ในรูปของอาจจะรูปของ ax นะครับบวก by บวก c เท่ากับ0ก็ได้นะครับเป็นความสัมพันธ์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับที่ผมทิ้งให้พวกเราลองกลับไปคิดดูนะครับโอเคนะครับเวลาของรายการวันนี้ก็หมดลงแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ